อ่ะก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องออน channel ก็ไหนๆ ตัวละครตัวนี้มันมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอา ตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับตัวฮารายองนะครับที่มีอยู่เป็นเวอร์ชัน อี โว นั่นเพื่อนเอามาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนี้ผมมีนานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเซตที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหมวกใหม่เลยนะครับหมวกอาร์คชิลนะฮะหมวกอาร์คชิล ก็เป็นหมวก มีโล่ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ จี้ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมนะครับผมก็ลองดูนะครับเป็นเอ่อ รองเท้า Drop Super Dimension นะฮะก็มีป้องกันด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี หลุมดำ นะบัตรเชิญหลุมดำนะฮะ ก็มี Copy Guardian นะฮะ Copy Guardian ครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันจะเล่นได้ไหมนะฮะ ลีกขี้เกียจลงฮะ เล่นเล่นเล่นไปแล้วเจ็ดนะครับขี้เกียจลงนะฮะลีก โอเคครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเพื่อนๆเล่นด่าน ลูกกวาดนะฮะลองดู ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรนะฮะ มาดูกันว่า อี โว ยัง พอสู้ได้ไหม นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวแต่ก่อนนี่มามีมีตัว buff นี่ผมถือว่าบอกบอกเลยว่าแม่งตัวล้มไกอาเลยแต่พอ buff หมดนี่โอ้โห เน่าเลยฮะ แต่ว่าก็ดีนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้ทาง จี เอ็ม ก็เอา costume มาแล้วนะครับก็เป็น skill เคลื่อนย้ายแม่เหล็กนะเพื่อนก็ใครที่มีตำนานนะฮะแล้วก็อยากจะเติม costume นะฮะแนะนำเลยนะครับ costume นะครับถือว่ามา support น้อง ก็น่าจะดีนะครับน่าจะดีนะครับ balance เจอกับอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอ้าวไม่เป็นไรฮะถือว่ามารีวิวตัวละครแล้วกันนะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเล่นเป็นคนที่สอง
อะไรกันครับเนี่ยเจอกับตัวอะไรกันครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
นี่นะฮะเซตที่ผมใช้นะครับ
ห้า
ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับเซตนี้จะ work ไหมเอ่ยไม่มั่นใจ
Double สอง
คือไอตัวเนี้ยมันมันมันสร้าง landmark มันมันมันหวังผลยากครับไอตัว
ตาฉันแล้ว
ผมก็เลยไม่ค่อยจับมาเล่นนะฮะไอตัวฮารายองเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์การสร้าง landmark เนี่ย สี่สิบห้าก็จริงครับแต่การติดเนี่ยโคตรยากครับเพื่อนๆเห็นหน้าโซ่ตวนเนี่ย
การได้มาซึ่ง
มันไม่ค่อยจะออกเพื่อนๆดูเอา ดูดิ ก็เลยไม่ค่อยอยากจับมาเล่นนะฮะ
Double สิบสอง
คือมันติดยากมากโซ่ตวนอ่ะ เห็นบ้างเพื่อนๆดูเอายังไม่ติดเลยฮะ ดูสิฮะดูสิฮะดูสิฮะมันยังไม่ติดเลยแล้วก็ไอ้
ฟังก์ชันพิเศษ
นั่นผมยังไม่ออกเลย เชิญอะบัตรเชิญอะบัตรเชิญอะอยู่ไหนวะ บัตรเชิญอยู่ไหนวะกว่าจะออกให้นะฮะอ่ะมาแล้วฮะโซ่ตวน
เย้
อ่ะเชิญฮะ ยังไง
เจ๋งอะ
ใครเข้ามาดูผมเล่นอยู่อ๋อ
ชิโย
ลูกทีมในครอบครัวผมนะฮะ เข้ามาดูผมเล่นอยู่นะฮะ คุณ
ห้า ตาฉันแล้ว
ชื่ออะไรวะ ลืม คุณ
double สอง
คุณทราย เออ ผมลืมชื่อ โอ้ย โทษที โทษที อ่า เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะฮะ ตรงนี้ก่อนนะฮะ ติดไหมเอ่ย เนี่ยน่าเพื่อน ดูดิ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเนี่ยแหละ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยเล่นตัวนี้คืออะไร คือ
double สิบสอง
ไอการสร้าง landmark เนี่ย ติดยากมาก บอกเลยว่า ติดสร้าง landmark เนี่ย ติดยากมากฮะ โชว์ตัวนะฮะ โยนมาแล้วนะฮะ
ได้มาสำเร็จ
ผมมาตรงนี้ดีกว่านะฮะ
การได้มาสำเร็จ
อ่ะ เชิญมาฮะ อ่ะถือว่ามาเล่นให้ดูนะเพื่อน
ยอด
เล่น เล่นตัวละครให้ดูนะฮะ รีวิวตัวละครให้ดูแล้วกันนะฮะ คือเนี่ย ยากเหมือนกันนะเพื่อน ยากจริงๆฮะ เดี๋ยวผม อีกสักตาแล้วกันนะฮะ อีกสักตาแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการมารีวิวตัวละครให้ดูนะครับ ติดยากเหมือนกันนะฮะ skill ติดยากเลยล่ะ คือไอ้สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มัน มันไม่เหมือนตัวละครตัวอื่นอ่ะ อย่างจี้ตัวอื่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังติดดีกว่าเลย งงเหมือนกันว่า เปอร์เซ็นต์บางทีมันน่าจะเขียนหลอกอ่ะ แต่ถ้าตัวตำนานอ่ะ ติด น่าจะติดดีแน่นอนครับ แต่ตัว อี โว อ่ะคือ skill สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันหวังผลได้อยู่นะ แต่ว่า เกมอย่างเซิร์ฟ เซิร์ฟไทยเนี่ยมัน ติดยากเพื่อนๆบอกเลยว่าติดยากจริงครับ แต่บางที ผม เคยเจอนะไอ้เปอร์เซ็นต์น้อยๆแม่งติดโคตรดี อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลย ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเจอมา ไอ้ป้องกันการดูดอ่ะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่งติดอย่างกับร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเราเอาสี่สิบมาห้าสิบมาแม่งโดนดูดทีกระจายเนี่ย งงเหมือนกันเนาะ คือเนี่ยเซิร์ฟไทยก็ไม่รู้ยังไง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูดิมันจับอะไรให้ผมเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
อ่ะถือว่ารีวิวตัวละครแล้วกันนะเพื่อน
ใครเล่นเป็นคนแรกขอให้ลูก
รีวิว skill ตัวละครให้ดูแล้วกันนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ ไลน์ เกมเศรษฐี
ดูดิจับสองตาจับอะไรก็ไม่รู้จับบอทให้ผมสองตาติดเลยนะเนี่ย โอเคฮะ double สิบไปก่อนแล้วกันนะฮะ
double สิบสอง
เออ ออกสิบสองให้กูด้วย บักปรอบ บักปรอบ กดสิบมึงออกสิบสองที่อยากได้สิบสองมึงเสือกออกสิบอะไรของมึงก็ไม่รู้นะฮะ กดสิบสองไปดิ เก้า อ่า นึกว่าจะได้เก้า
สิบสอง
ติดเป้า landmark อะ มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะเพื่อน
การได้มาสำเร็จ
มันมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะฮะ ไอ้ skill landmark อะ มันหวังผลยากยิ่งไปลงลีกเนี่ยโหย ถ้าไม่เป็นตัวตำนานนะเพื่อนบอกเลยว่า ยากฮะ ถ้าไม่ใช่ตัวตำนานเนี่ย ยากจริงๆฮะ บอกเลยว่า ตัว อีโว นี่เล่นยากฮะ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ผมก็เลยไม่ค่อยจับมาเล่นไงเพื่อน อ่ะ โอเค skill ไอ้นี่ออกนะ skill drop นะฮะ รองเท้าผมนะฮะเท้าเคลื่อนย้าย
การได้มาสำเร็จ
โอเค เดี๋ยวผมมานี่ก่อนแล้วกัน
ห้า
ถอยห้ามานะฮะ จี้อาจจะไม่ combo ก็ได้เพื่อนแต่ว่าผมมาลองเล่นให้ดูนะเพื่อน
ชิโย
จะได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเล่นตัวอะไรดีนะครับ
ตาฉันแล้ว
เนาะ แต่ว่าถ้าตัวตำนานกับ
double
costume มันเปอร์เซ็นต์มันมันดีกว่าอยู่แล้วเพื่อนก็แนะนำว่าถ้าจะทำก็
ตาฉันแล้ว
ได้นะเพื่อนดูดิ skill ไอ้นี่ผมไม่ค่อยติดเลยฮะ skill ไอ้บัตรเชิญอะง่อยไปแล้วฮะ
เจ็ด
skill ง่อยไปแล้วอ่า skill ไอ้นี่นะฮะเนี่ยเป็น skill ไอ้ จับของไอ้เขาเรียกอะไรวะ
ตาฉันแล้ว
ตีนไดโนเสาร์ใช่ไหม
สิบ
ผมไปเมืองตัวเองอีกทีนะเดี๋ยวขอสร้างดูนะครับว่า โซ่ตรวนจะออกไหมไม่ออกนะฮะ
งานได้มาสำเร็จ
ก็ยังไม่ออกนะครับเป็น skill ไอ้นี่ออกนะฮะ skill รองเท้านะฮะตัวใหม่นะฮะออกอ่ะลองดูอีกทีฮะโยนไหมเอ่ย โยนไหมไม่โยนนะฮะเป็นการเชิญนะฮะบัตรเชิญนะฮะ skill จี้ออกนะฮะ
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะโอ้โห skill ไอ้นี่ออกฮะ drop ผมนะฮะรองเท้า
งานได้มาสำเร็จ
อ่ะโซ่ตรวนออกนะฮะ โซ่ตรวนออกนะฮะยังก็เรียกมานะฮะ ตายไหมเอ่ย เรียบร้อยนะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน นะฮะคือ ไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ถนัดเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนถามว่าตอนที่มีบัฟผมเล่นก็สนุกนะแต่ว่า <coughs> เดี๋ยวนี้มันมันไม่ค่อยจะ คือสู้ยากอ่ะเพื่อนบอกเลยว่าสู้สู้ตัว ใหม่ๆยากนะครับไปเจอคีมุนเอ้ยไม่ใช่เออไปเจอคีมุนก็ตายฮะถ้า skill ไม่ออกอย่างเงี้ยตายอย่างเดียวฮะบอกเลย <laughs> ยากอยู่นะครับถ้าเป็นตัวไอ้นี่นะ เป็นตัว อีโวนะแต่ตัวตำนานก็น่าจะพอสู้ได้อยู่นะครับสู้ไกอาสู้อะไรได้อยู่ที่มี costume นะไกอาไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ตัว ไอ้ฮารายองตำนาน costume นะก็พอสู้ได้อยู่นะครับแต่แต่ผมก็ยังมองว่าฮารายองกับ ไกอาก็ยัง เล่นตัวนี้ ได้อยู่ คือเปอร์เซ็นต์ไกอามันติดดีกว่าฮารายองเหมือนกันนะเปอร์เซ็นต์มันติดดีกว่าไงไอ้ตัวนี้แม่ง เดี๋ยวดีได้ร้ายนะฮะ เอาเอาแน่เอานอนไม่ได้อะยากเหมือนกันเพื่อนแนะนำเลยว่ายากนะฮะ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็ก็ผมฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด Subscribe ช่องออนปอ channel ให้ ผมด้วยแล้วกันนะครับผมถือว่ามารีวิวเล่นตัวละครให้ดูแล้วกันคร่าวๆนะฮะไม่เจอตัวโหดนะฮะเจอตัว ธรรมดานะก็ เป็นการรีวิวแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ